อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพังอปราทังขมัตถเมภันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตถเมภันเต อุกาสะขมามิภันเตสาธุ อะหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิทุติยัมปิอะหังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิตติยัมปิอะหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ ทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกัตวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิภูทัง มหิติงปุตเตนะเถระพุจเคนะตมาปยันโตอิทธุปเทสวิจินาจิตวา มุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหะ ทิฏฐิพุทธเคนะตุทัตตหัตถังธัมมังวิจุติจุติบิ ทิปกาพิธานังญาณากเทนวิจินาจิตวา มุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวา นเนกวิวิธานิจุปัตตวาทานิโมขังสุขังอธิกามายนโลทปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพปาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานัง นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาติตปัลลังเกสีเสปัตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุกโนสุมหุตโตจตุยิตังพรหมจาริสุปตากินังกายกัมมัง วาจากัมมังปตากินังปตากินังมโนกัมมังมณิทิเตปตากินาปตากินานิกัตตวานรปันทัตเตปตากิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเม